คุณรู้หรือไม่ว่าถ้ามีการผิดนัดบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือสินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งโดยปกติดอกเบี้ยอยู่ที่ระหว่างร้อยละ 18 ถึงร้อยละ 28 ต่อปี ขึ้นอยู่กับว่าเป็นดอกเบี้ยปกติ หรือดอกเบี้ยผิดนัดหรือไม่ แต่ถ้าคุณผิดนัดแล้วเข้าร่วมกับโครงการคลินิกแก้หนี้ ดอกเบี้ยผิดนัดดังกล่าวจะลดเหลือเพียงแค่ร้อยละ 3 ถึง 5% เท่านั้น ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิด ดอกเบี้ยผิดนัดถูกกว่าอัตราดอกเบี้ยปกติที่ไม่ผิดนัดตามสัญญา และถือว่าถูกกว่าอัตราดอกเบี้ยของหนี้มีหลักประกันโดยทั่วไปอีกนะคะ และนอกจากนี้แล้วยังมีสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นถ้าคุณเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ วันนี้ฝนก็อยากที่จะมาเล่าอีกหนึ่งเคสที่เพิ่งดำเนินการไปแล้วเสร็จนะคะ เบื้องต้นขอยกตัวอย่างก่อน เคสนี้ก็คือเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ลูกค้าฝนกู้เงิน 2 ล้านบาท แล้วก็ผ่อนชำระตามสัญญาเรื่อยมา ปรากฏว่าเมื่อเกิดวิกฤตโควิดนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะผ่อนชำระตามข้อตกลงแห่งสัญญาได้ จึงมีการทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ ขอผ่อนเพียงแค่ดอกเบี้ยบางส่วนทำสัญญาไว้ 6 เดือน ปรากฏว่าเมื่อครบกำหนด 6 เดือนแล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่อนชำระตามข้อตกลงแห่งสัญญาเดิมได้ เมื่อไม่มีการจ่ายหนี้กันประมาณ 1 ปี ทางเจ้าหนี้ก็นำมาฟ้องเป็นคดีแพ่งนะคะ ซึ่งณวันฟ้องนั้นเนี่ยก็ฟ้องมาที่ทุนทรัพย์2,400,000 กว่าบาท โดยแบ่งเป็นต้นเงินประมาณ 1,620,000 บาท ส่วนที่เหลืออีกประมาณ 800,000 กว่าบาทนั้นเป็นดอกเบี้ย และเมื่อฟ้องไปแล้วเนี่ยฝนก็เข้าไปเจรจานะคะ ธนาคารก็เสนอเงื่อนไขว่าให้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความ ซึ่ง ในบริษัทนี้หรือธนาคารนี้ก็ฝนถือว่าเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความที่ถือว่ามีเงื่อนไขดีในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ เพราะว่าคิดอัตราดอกเบี้ยระหว่างที่มีการทำสัญญากันเนี่ยเพียงแค่ร้อยละ 7.5 ซึ่งบางธนาคารที่ฝนเคยเห็นเงื่อนไขนะคะ ก็ยัง 10 กว่า ซึ่งอันนี้ฝนก็มองว่าสูงเกินไป แต่ธนาคารนี้ก็ให้อัตราดอกเบี้ยที่ร้อยละ 7.5 แต่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของต้นเงินและดอกเบี้ยเต็มตามคำฟ้อง แล้วก็ให้ผ่อนให้เสร็จสิ้นภายใน 4 ปี ซึ่งภายใน 4 ปีนี้เนี่ยก็แบ่งชำระเป็นขั้นบันไดนะคะ ปีแรกก็ ผ่อนเดือนละประมาณ 30,000 กว่าบาท ปีที่ 2 ก็ 40,000 กว่าบาท ปีที่ 3 50,000 กว่าบาท แล้วก็ปีที่ 4 ก็ 60,000 กว่าบาท โดยที่งวดสุดท้ายก็ต้องชำระให้เสร็จสิ้น อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ทางโจทก์เสนอมาให้ถ้ามีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความ แต่คราวนี้เมื่อฝนตรวจดูแล้วปรากฏว่า อ้าว ต้นเงินของเรามันแค่1,600,000 บาทเศษ แล้วก็เป็นสินเชื่อบุคคลประเภทไม่มีหลักประกัน ดังนั้นมันจึงสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ได้ ฝนก็เลยได้ดำเนินการให้ลูกค้านะคะเข้าสู่กระบวนการของคลินิกแก้หนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ในเรื่องของคลินิกแก้หนี้ฝนถือว่ามีการพัฒนาอัปเดต แล้วก็มีความรวดเร็วมากกว่า เดิมเยอะเลยนะคะ ทั้งที่มีเคสเยอะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยฝนเองก็แนะนำให้มีคนเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้เรื่อยมา แล้วก็อาจจะใช้ระยะเวลา นานกว่านี้ แต่ครั้งนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วนับตั้งแต่ยื่นเอกสารเนี่ยใช้เวลาประมาณ 45 วันนะคะ ก็สามารถที่จะอนุมัติเงื่อนไขเข้ามาได้ คราวนี้มาดูเงื่อนไขที่ได้รับจากโครงการคลินิกแก้หนี้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือว่าเมื่อเราผิดนัดชำระหนี้และมีดอกเบี้ยเดินตามสัญญาเนี่ย ถ้าเราเข้าร่วมโครงการแล้วโครงการอนุมัติเนี่ย ดอกเบี้ยนับแต่ผิดนัดนะคะ ไม่เอามาคิด ดังนั้นกรณีของลูกค้าฝนรายนี้เนี่ยหนี้ที่เข้าสู่โครงการคลินิกแก้หนี้และเอามาตั้งต้นเพื่อที่คิดดอกเบี้ยนั้นคือ1,600,000 บาทเศษ ส่วนดอกเบี้ย 800,000 กว่าบาทนั้นยกทิ้งไปเลยถ้าคุณทำตามสัญญาได้ ข้อที่ 2 ดอกเบี้ย ในการผ่อนจากต้นเงิน1,600,000 กว่าบาท ซึ่งก่อนหน้านี้ที่มีดอกเบี้ยผิดนัด 800,000 ที่ยกไปแล้ว อันนี้ก็คือไม่คิดนะคะ ก็ผ่อนในอัตราร้อยละ 5 ต่อปี ซึ่งตอนที่โครงการนำเสนอนั้นนะก็มีอัตราดอกเบี้ยให้เราพิจารณาตั้งแต่ร้อยละ 3 ร้อยละ 4 และร้อยละ 5 ซึ่งอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3 4 5 เนี่ยขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการผ่อนนะคะ ของฝนเคสนี้เลือกผ่อน 7 ปีก็เลยได้รับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5 แต่ถ้าเลือกผ่อนประมาณ 3 ปี ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 3% อันนี้ก็อยู่ที่เงื่อนไขซึ่งเจ้าหน้าที่โครงการคลินิกแก้หนี้ให้คำแนะนำดีมากนะคะ แล้วก็การผ่อนของฝนก็คือผ่อนอัตราคงที่อยู่ที่ 17,000 บาท แล้วก็งวดสุดท้ายก็ชำระให้เสร็จสิ้น ในโครงการคลินิกแก้หนี้เมื่อตกลงกันได้แล้วก็ต้องมีการเซ็นสัญญา แล้วก็ชำระเงินงวดแรกตามสัญญาให้กับทาง โครงการนะคะ เพื่อโครงการนำไปจัดสรรชำระหนี้ให้กับบรรดาเจ้าหนี้ ดังนั้นจึงอยากที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าในการไปศาลของฝนในแต่ละครั้งเนี่ยก็คือต้องยอมรับนะคะว่าทุกครั้งที่ไปศาลพบว่าตัวจำเลยเองเนี่ยก็ถูกฟ้องเป็นหนี้ประเภท ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลหรือสินเชื่อไม่มีหลักประกันประเภทนี้ แล้วก็ ยอมทำสัญญาประนีประนอมยอมความตามเงื่อนไขของที่ธนาคารเสนอให้ ซึ่งฝนก็เชื่อว่าหลายคนยังไม่ทราบนะคะว่าถ้าเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้เนี่ยจะได้สิทธิพิเศษตั้งหลายอย่างอย่างที่ฝนบอกไว้ แล้วผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้เนี่ยก็มีคุณสมบัติธรรมดามากนะคะก็คือคนที่อายุยังไม่ถึง 70 ปีนะคะ 2 ก็คือมีงานทำแล้วก็ใช้ในเรื่องของหนังสือรับรองเงินเดือนในการที่ถ้าเป็นพนักงานประจำแต่ถ้าไม่ใช่เป็นพนักงานประจำเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระก็ใช้ในเรื่องของ statement ย้อนหลังนะคะแล้วก็ 3 ก็คือต้องเช็คเครดิตบูโรมาให้เข้าทางโครงการ และหนี้ที่เข้าร่วมโครงการนอกจากเป็นหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วเนี่ยต้องผิดนัด มากกว่า 121 วันขึ้นไปนะคะ ส่วนหนี้นั้นจะถูกฟ้องหรือไม่ถูกฟ้องไม่เกี่ยวกันนะคะ ท่านอาจจะเข้าไปสู่โครงการคลินิกแก้หนี้ก่อนที่จะถูกฟ้องเป็นคดีแพ่งก็ได้ หรือเข้าไปหลังจากที่ถูกฟ้องเป็นคดีแพ่งก็ได้ และเบ็ดเสร็จก็คือ ถ้าท่านมีหนี้ประเภทบัตรเครดิต หรือว่าสินเชื่อไม่มีหลักประกันพวกนี้หลายวงเงินก็สามารถรวมกันได้ แต่รวมกันแล้วกี่วงเงินก็ได้เนี่ยห้ามเกิน 2 ล้านบาทในส่วนของต้นเงิน ดังนั้นท่านสามารถที่จะพิจารณาได้นะคะว่าอยากจะเอาวงเงินไหนเข้าร่วมโครงการบ้าง และวงเงินไหนที่มันเกินแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ก็อาจจะเลือกที่จะไปพูดคุยกับเจ้าหนี้ ดังนั้นถ้าท่านมีวงเงินหลายวงเงิน และมีมูลหนี้เกิน 2 ล้านบาท ท่านก็ควรที่ทำการบ้านในเรื่องของการเจรจากับเจ้าหนี้ไปก่อน เพื่อเราจะได้รู้ว่า ควรที่จะจัดหมวดหมู่เจ้าหนี้กลุ่มใดเข้าสู่โครงการคลินิกแก้หนี้ และเจ้าหนี้กลุ่มใดต้องทำสัญญายอมกับ ทางเจ้าหนี้นั้นๆนะคะ แล้วก็เงื่อนไขในการสมัครก็ไม่ยากนะคะ ก็คือสามารถที่จะสมัครทางออนไลน์ หรือว่าปริ้นเอกสารมาเซ็นแล้วก็เขียนส่งทางไปรษณีย์ได้เลย อันนี้ง่ายมาก ถ้านึกอะไรไม่ออกก็พิมพ์เข้าไปใน Google เลยนะคะ เรื่องของคลินิกแก้หนี้ คราวนี้สิ่งที่ฝนมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ โครงการคลินิกแก้หนี้ดีสักขนาดนี้ และแม้ว่าลูกหนี้จะถูกฟ้องที่ศาลแล้วก็ตาม ก็สามารถเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ได้ และหลายครั้งที่ไปศาลตัวฝนเองก็ยังเห็นเงื่อนไขของสัญญายอมที่ทางโจทก์และจำเลยทำกันเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่หากลูกหนี้เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ก็น่าจะเป็นหนทางแห่งการแก้ไขปัญหาและการลดภาระหนี้ได้อย่างดี ก็เลยมีความเอ๊ะขึ้นมาว่า ในเมื่อมีข้อกำหนดที่ตายตัวในเรื่องของเงื่อนไขของคลินิกแก้หนี้แล้ว เอ๊ะทำไมคลินิกแก้หนี้เนี่ยไม่ขยายในเรื่องของการให้บริการประชาชนโดยส่งเงื่อนไขต่างๆเนี่ยแจ้งไปยังที่ศาลทั่วประเทศเลย เพื่อที่จะให้ลูกหนี้ที่อยู่ในประเภทนี้เนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ในเรื่องของการทำสัญญาประนีประนอมยอมความที่ศาลตามสิทธิ์ตามเงื่อนไขตามสิทธิ์ของโครงการคลินิกแก้หนี้ ซึ่งฝนเชื่อว่าถ้าทำได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับการแก้ไขปัญหาหนี้ เพราะต้องยอมรับนะคะว่าแม้มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความ แล้วก็ตามข้อตกลงนั้นเนี่ยถ้าอัตราดอกเบี้ยที่สูงมาก แล้วก็ลูกหนี้ต้องผ่อนชำระหนี้ในอัตราที่สูงมากต่อเดือนเนี่ยโอกาสที่ลูกหนี้จะผิดนัดชำระหนี้นั้นมีสูงมากกว่าการที่จะปฏิบัติได้ แต่ถ้า เป็นกำลังใจให้กับลูกหนี้ได้รับลดภาระหนี้ตามเงื่อนไขของโครงการคลินิกแก้หนี้ แล้วก็ได้ลดอัตราดอกเบี้ยระหว่างผ่อน รวมถึงการผ่อนชำระหนี้ในโครงการคลินิกแก้หนี้เนี่ยขยายได้ถึง 10 ปีนะคะฝนเชื่อว่าลูกหนี้ทุกคนอยากที่จะขวนขวายเพื่อที่จะได้รับสิทธิพิเศษ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ อยากที่จะแสดงความรับผิดชอบว่าเฮ้ยสามารถทำได้นะ ถ้า ทางเจ้าหนี้ก็โน้มเข้ามา ทางลูกหนี้ก็ยื้อมือเพื่อที่จะให้จับและประคับประคองกันไปได้ ดังนั้นโดยส่วนตัวฝน โครงการคลินิกแก้หนี้ฝนถือว่าเป็นโครงการที่ดี แล้วก็แก้ไขปัญหาหนี้ได้จริง ดังนั้นจึงอยากที่จะ ส่งเสียงผ่านคลิปนี้ หรือว่าท่านใดเห็นคลิปและเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์นะคะ เผื่อว่าโครงการคลินิกแก้หนี้ตามเงื่อนไขต่างๆนั้น จะส่งมอบเงื่อนไขไปยังศาลได้เลย เพื่อที่จะทำให้การปรับปรุงโครงสร้างหนี้นั้นสามารถที่ทำได้ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าแม้ว่าความรู้หรือสิทธิพิเศษนั้นมีอยู่มากมาย แต่ถ้าเราไม่ได้มีความรู้หรือปฏิบัติในเรื่องนี้จริงๆ ฝนเชื่อว่าโครงการดีๆ อย่างโครงการคลินิกแก้หนี้เนี่ยก็มีลูกหนี้อีกหลายคนที่ไม่ทราบเงื่อนไขนี้ และถ้าทราบก็คงเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางสำคัญในการแก้ไขปัญหานี้เช่นกัน ดังนั้นฝากกันแชร์คลิปเลยนะคะ ฝากคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งเสียงเพื่อให้โครงการดีๆ อย่างโครงการคลินิกแก้หนี้จับมือร่วมกันกับศาลทั่วประเทศ ซึ่งเป็นอีกโครงการดีๆ ที่ทำให้เจ้าหนี้และลูกหนี้สามารถที่จะปฏิบัติการชำระหนี้ได้อย่างเหมาะสมและตลอดรอดฝั่งผมจะสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าในโครงการคลินิกแก้หนี้ถ้าเข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง 1. ชำระเพียงแค่ต้นเงินเท่านั้น ดอกเบี้ยผิดนัด ยกออกไปให้หมดเลย 2. ในระหว่างผ่อนคิดดอกเบี้ยแค่ร้อยละ 3 ถึง 5% ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการผ่อนนะคะ 3. ไม่ว่าเป็นหนี้ธนาคารใดๆ ซึ่งธนาคารเนี่ยเข้าร่วมโครงการทั้งหมดนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ธนาคารก็เข้าร่วมโครงการด้วย ส่วนจะเป็นบัตรอะไรบ้างนั้นเนี่ยท่านก็สามารถจะไปดูได้อย่างเช่นบัตรทั่วไป บัตร AEON หรือว่าอะไรพวกนี้ก็เข้าร่วมโครงการนะคะ ถ้าธนาคารหรือสถาบันการเงินใดที่เข้าร่วมโครงการ คุณคุยที่เดียวเลยที่โครงการคลินิกแก้หนี้ แล้วคุณชำระเงินทั้งก้อนตามข้อตกลงไปที่คลินิกแก้หนี้ แล้วโครงการคลินิกแก้หนี้เขาจะจัดสรรให้กับเจ้าหนี้เองนะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 สามารถสมัครได้ง่ายมากเลย ก็เพียงแค่ยื่นเอกสาร เช่นบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองเงินเดือน และที่สำคัญก็คือข้อมูลเครดิตบูโร และข้อ 5 น่ารักมากค่ะ เจ้าหน้าที่ให้การบริการเป็นอย่างดียิ่ง ทั้งในเรื่องของการแชทไลน์หรือว่าการตอบในโปรแกรม Messenger อื่นๆนะคะ ลองไปดูนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำ คือน่ารักมากจริงๆ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่แล้วก็โครงการคลินิกแก้หนี้นะคะ ยังไงเสียเนี่ยท่านก็สามารถที่ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ซึ่งในกรณีของฝนเนี่ยก็มีการเซ็นสัญญากันแล้วเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ พร้อมกับการชำระงวดแรก และเมื่อเราเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเราถูกฟ้องคดีก็นำสัญญาเนี้ย ไปเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความที่ศาลอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าในกรณีหนี้วงใดยังไม่มีการฟ้องร้องคดีก็ยึดถือสัญญาในเรื่องของที่เซ็นไว้กับโครงการคลินิกแก้หนี้ปฏิบัติตามต่อไปได้ ส่วนที่ มีการฟ้องที่ศาลก็จำเป็นที่ต้องมีการเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความ เพราะหากผิดนัดเจ้าหนี้ก็สามารถที่จะบังคับตามสัญญาประนีประนอมยอมความโดยที่ไม่จำเป็นต้องมาฟ้องเป็นคดีใหม่ ดังนั้นหากเห็นคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะคะ เพื่อให้โครงการดีๆอย่างโครงการคลินิกแก้หนี้สามารถใช้งานจริงได้ในทางปฏิบัติ เพื่อที่เป็นเงื่อนไขที่เจ้าหนี้ลูกหนี้หรือโจทก์จำเลยสามารถที่จะทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันที่ศาลตามเงื่อนไขดีๆแบบนี้ได้ เหมือนเดิมค่ะสำหรับฝนก็ในการแบ่งปันที่ดีที่สุดก็คือการแบ่งปันความรู้ เพราะว่าถ้ามีความรู้ความเข้าใจแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติใช้ให้เหมาะสมกับตัวเรา แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะพูดคุยกับฝนนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ได้ที่ QR code หน้าปกคลิปมาพูดคุยกันได้ แต่ขอนิดนึงนะคะว่าถ้าฝนตอบแชทไปแล้วว่าให้โทรมาช่วงวันไหนเวลาไหนก็ให้โทรรักษาช่วงตอนนั้น ถ้าโทรไม่ได้ก็แจ้งเวลานะคะ เพราะถ้าผิดจากเวลาที่ฝนแจ้งไว้เนี่ยฝนก็ต้องมีภารกิจอย่างอื่น แล้วถ้าท่านโทรเข้ามาในช่วงที่ฝนไม่ได้นัดหมายเนี่ย มันก็อาจจะกระทบกับการประชุมออนไลน์นู่นนี่นั่นของฝน ฝนยินดีที่จะพูดคุยให้คำปรึกษาเบื้องต้นฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย และฝนเองก็เข้าใจนะคะว่าทุกคนก็มีปัญหาร้อนใจ ฝนก็อยากที่จะตอบคำถามกับทุกคนให้มากที่สุด แต่ว่าอย่างที่เคยเรียนไว้แล้วว่าทำคลิปเอยอัดคลิปตัดต่อหรือทำทุกอย่างเนี่ยทำด้วยตัวเอง เพราะว่าในเรื่องของ กฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะเคยลองให้คนอื่นตัดต่อคลิปแล้วปรากฏว่า มันมีการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน แม้ว่าคลิปฝนอาจจะไม่ได้สวยงามหรือเป็นมืออาชีพ แต่ก็ มีความตั้งใจในการที่จะเผยแพร่ความรู้ในภาคปฏิบัติจริงๆ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ฝากติดตามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครต้องการที่จะปรึกษาฝนเบื้องต้น ขอให้เล่ามาก่อนนะคะว่ามีปัญหาอะไรแล้วก็ต้องการที่จะขอคำปรึกษาเรื่องใดเพื่อฝนเนี่ยจะได้ตอบแบบกระชับและก็ง่ายมากขึ้น ดังนั้นสำหรับคลิปนี้คิดว่าครบถ้วนสมบูรณ์อย่าลืมนะคะ ไปเสิร์ชดูคลินิกแก้หนี้สามารถช่วยท่านได้ค่ะ สวัสดีค่ะ